หัวไปฮอด
โอ้ยตัวเสียของครับ ตัวลูกตัวเมีย ตัวมัน ปาตี บอกไอ้ลูกน้องเจ้ากลับซะในตัวมันอยู่ไป
ผู้ใด
นี่เนี่ย
บ่
โอ้พวกนี้บ่
แม่เล่นตะกร้อโง่
บ่บ่บ่เอ้บ่บ่ยังดอกพันเจ้าปันเจ้าของเสียดิ อุ้มเงินได้อยู่ เงินไอ้ว่างไว้
มันต่อหาสองไม่เตรียมสองสอง
เออแต่ก็ใจใหญ่ซื่อแต่บ่บ่จะคว่ำ
พี่กี่ผม ตะกร้อสองสองอ่ะน้ำน้ำ แพ้ไอ้ โก้แพ้โก้น่ะ ดีนะโก้วัฒนะ เพื่อนคุย
ชนะ
อ้าว อ้าวยืนที่ไหน เออ
แต่แม็กเมื่อเสิร์ฟห้าร้อยพอ
สามสองลอง สามสองลอง
สามสองเอาไปสี่ร้อย
อุ้ยจับชวน
สามสองเอาไปสี่ร้อย
มันไปเร็ว สองเอาไปลอง
สามสองก็ได้เล่นแล้วห้าสี่สามสองไปเล่นสองใครจะไปเล่น
ไม่เล่นล่ะ
ขอบคุณที่อ่อยผมนะ
เล่นอะไรอย่างเงี้ย
รอแต้มแล้วเนาะ
แม่นวะขอบคุณที่อ่อย
บ้าหรือเปล่า รอให้แต้มไปสี่ศูนย์
แสดงแสดงว่าน้องอ่อยผมใหม่ต้นสนาม เดียวดีชิบหาย พี่โน่ขอบคุณที่อ่อยนะครับ เอา
ห้าสองเอาไปสองร้อย
ให้ปาร์ตี้ขำได้ว่าปาร์ตี้ทางขำ
ห้าสองเอาไปสองร้อยจบ
เดียวอ่ะ ปาร์ตี้ขำหัว
ครับมาดูตะกร้อ
ลอง เสียของ เออเสียของเสียด้วย
พี่เติมนะผมบอกนะ
ศูนย์ต่อห้าครับชาตรีได้เสิร์ฟครับ
เนี่ยเนี่ย
โนเปิด ไหลเข้าไปครับ เหลี่ยมดีครับโน่ไทยประกันครับ
เออ
เหลี่ยมถนัดเขาอยู่แล้วมั้งเนาะ
ผมหาแล้วล่องหาสอง
นึกว่าหยอดขนมหยอดยังกัน
พี่ลังพี่ลังเคยเห็นปลากรอบไปแล้วพี่ปลากรอบกีบมาแลกข้าวหัวปลากรอบได้ไหม
อืม
ผมว่าใคร
ก็
คุณชาตรีเอาชาตรีคุณไป
ก็แล้วแต่ ลูกพี่จะเรียกเรียกเรียกใครคุม
ชาตรีไปไหน
ไม่ใช่มันเขาก็ต้องดูตัวคุมด้วยไง
ผมผมไม่เคยเห็นเขาดิ
เขาเอาโบ้เราก็เอาชาตรีไปดิ
ถ้าเขาเอาชาตรีเขาก็จะเอาไอโบ้ไงถ้าลูกพี่เรียกชาตรีน่ะได้เสือได้ข้าม แต่ลูกพี่เอาชิดภูพานเขาก็ถือว่าตัวคุมเหมือนกันไง
ได้เหรอ ผมจะสู้ได้เหรอ
สามสองต่อสามสองต่อเร็ว
สูสีกันก็ที่ไปเตะพัฒนาการไง ที่ไปเตะพัฒนาการนู่นไงปลากรอบนี่ไง
สามสองต่อ
ศูนย์ต่อห้าครับ
แพ้ตาสกิดอ่ะ สกิดอ่ะ สูสีกันอันนี้ไม่ได้พูดอันนี้ไม่ได้โกหก
วันไหนวันนี้เหรอ
เอาห้าร้อยร้อยร้อยเอาสองหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อนี่
วันนี้เหรอ เอายาวกับปลาตีไม่ได้เตะเหรอ
สองหนึ่งต่อเร็ว
หืม อะไร
ยาวปาตีเขา แลกข้ามไอ้กบแลกข้ามอ่ะเขาไอ้โบ้อะคุณสู้ไหมล่ะ
สองหนึ่งต่อ
ป้าแล้วปลากรอบดิ มาดิ
ไอ้กบก็เท่ากันมันก็สูสีกัน
เอ้ย ผมขอกินปลากรอบก่อนดิ
อะไรนะ
สองเนี่ยเขาร้องหาร้อยเอาไหม
อันนี้
เอาไหมเอาไหม
มาบักยุ่น
เตรียมกันไว้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ยุ่นแต่ คนเตะเขาล่วง
ศูนย์ต่อห้าครับ
เอาแม่เอาแม่ ศูนย์ห้าสองทำไมไม่กล้าต่อทำไมไม่เอา
อาชาตรีเสิร์ฟไล่ซ้ายมาครับ ไปไป
เหลี่ยมนี้ซุยโน่ไม่ได้รอไปดิ ข้ามทีมเล่นฝั่งนู้น
เน่เน่เน่ เอาเก้าอี้ที่คนนั้นถอยออกมาดิ เออ
รีบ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 เดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่น เออรีบรีบ จะไม่ได้เล่น
ฝั่งนี้เป็นโน่ไทยประกันนะครับฝั่งนู้นเป็นชาตรีเทพรักษ์นะครับ
ครับดูตะกร้อเดี่ยวนะครับข้ามหัวแปรนะครับชาตรีเทพรักษ์ครับ
โน่ไหลเข้าไปกันเป็นเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรนะครับ
กับโน่ไทยประกันฝั่งนี้ครับ ไม่เคยเห็นชาตรีข้ามหัวเหมือนกันครับ โอ้ครับหยอด สกอร์ได้แต้มหรือยังครับทางโน้นครับ
คู่นี้วัดกันที่เหลี่ยมที่ทรงนะครับใครเหลี่ยมดีกว่ากันคนนั้นมีสิทธิ์นะครับ พื้นไม่ต่างกันนะครับ พื้นเกมเสิร์ฟไม่ต่างกันนะครับ โอ้ โอ้ยใส่โอ้โอ้ยยัยเงี้ย
อ้าวครับออกลูกเสิร์ฟแล้วครับ
ว่าสิเอิ้นบอกโอ้มานั่งที่นั่งมันอยู่ นั่งหมอนรับสุดได้ดิ รับสุดได้ มันพอดี
สองต่อห้าครับ
ออกบ่
มาครับหลุดลูกหลงมาครับโน่เก็บลูกเปิดได้ครับแก้ไป
เอาโน่เปิด ยกเข้าไป เอาหยอดไปข้ามครับชาตรีครับ
เอ้าหยอดลงฝั่งตัวเอง
เพราะนั้นไม่ได้เก่งหัวเลย
ทางนู้นไม่ได้เป็นตัวยกนะครับ
มันไม่ได้สนับหัว
ห้าต่อสี่ครับโน่ไทยประกันได้เสิร์ฟครับ
ซ้าย ลำเลียงมาตีหัว
ครับมองออกเองครับชาตรีครับ
ออกหลังครับ
ออกยังสี่ว่าที่ออกหาซีร่องสองร้อยกินแม่นสองฟังเลยนะ
นี่ครับ หกต่อสองครับโน่ไทยประกันได้เสิร์ฟครับ
ต่อสองครับไล่ซ้ายไปครับ
ต่ออะไรนี่ได้ลอง
เอาเลยผมผมเฝ้าอยู่นะ
อ่าก็มองเหลี่ยมเหมือนกันครับ
ไอ้ห้าสี สองต่อห้า
มันนี่ผมมีคนอยู่หอดเศร้าดอกมัน
สองต่อหกก็เปลี่ยนฝั่งหรือเปล่า
ว่าซุ่มบันบอลบ่มาจากคน
ขาเตียวเลย ผมกินแก้วเดียวพอ
อืม แฟตสามครับกับสิบางลงอีกเลย
ตาบางนี้ต่อนะเนี่ย
สองต่อหกครับ เอาครับลูกเสิร์ฟครับหลงครับ นี่ไลฟ์ให้ชมให้ให้ให้ เผื่อใครจะจีบเหลี่ยมข้ามหัวมาครับชาตรีครับมงได้แค่ไหนครับ
อืม
สามต่อหกครับ
ทางเดียว ด้วยเรียบร้อย
เอาครับไม่หลงครับลูกนี้โน่ลากเข้าไป เปลี่ยนส่งครับ
ห้าสี่รองเลยห้าสี่รอง
หกต่อสามครับ หน้าขวาไปครับ ลูกทำเป็นรองครับชาตรี เอาเกี่ยวได้ครับ
ห้าสี่รองไง ห้าสี่รองน้อง
หน้าซ้ายครับชาตรีลำเลียงมาอยู่ท้ายคอร์ดแปร
แปรยังจะแปรกินโอ้
โอ้
จ้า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 
เจ็ดต่อสามครับ หน้าขวา แปรข้ามหัวมา เก็บได้ครับโน่
ไกลแล้ว
เอาครับ รับอยู่ครับดูครับลูกทำครับ
ไป
ไม่ทีอะไรครับลูกทำครับ แปรสวนมาโอ้โห รอดตัวไปครับเปลี่ยนส่งครับ
มันไม่สู้เลย
สามต่อเจ็ดครับ
ตัวอะไรเตรียมตัวเลย
อะไร
ชิด โกหลังแล้วก็สอนราม
อ่าแล้วมีใครอีก
ผมกับนี่
ฮะ
ผมกับตี
ตีไหน
สามสอง
ตีไหน
ใส่หมวก
เอ๊เหรอ
ชื่อเอใช่ไหม
เอ๊ถนัดซ้ายนะ โอ้
เขาก็เขาบอกสอนรามบอกซ้อมสามสอง
ต่อคู่ไหนอ่ะ
เสมอเหรอ บอกได้เลยถ้าจะมายองง
นั่งก่อน
เล็ก
ปาตีปาตี
เล็ก
เตรียมกล้อง
ไม่ผ่านผมบอกได้แค่นี้ไม่ผ่าน
เตรียมกล้องอีกแล้ว
ตัวนี้แหละแม่น้องนั่งนั่นน่ะ น้องพูดนะ
สามต่อเจ็ดครับ ตัดสั้นครับลูกนี้โอ้โห ถ้าไม่หลงลูกเสิร์ฟนี่ครับสู้ยากนะมันกันนะครับชาตรีครับ สี่ต่อเจ็ดครับ หน้าขวาครับง่ายครับเอาหลุดครับระแวงซ้ายครับ หน้าเสือแข็งครับเพราะว่าเป็นต่อลูกเสิร์ฟนะครับปล่อยไปเยอะเกินครับห้าต่อศูนย์ครับ ห้าต่อเจ็ดครับสายสั้นครับ ไม่หลงครับลูกนี้โน่ หยอดครับ แปร เอาใหม่ครับลำเลียงไม่ใหม่ครับโน่ เอาครับ มีพื้นนะครับเป็นตัวยก หน้าขวาติดหลังเท้าโน่ หยอดต่อหน้าต่อตาครับ แล้วเขาไม่หลงลูกเสิร์ฟนี่เหนื่อยนะครับชาตรีครับ
เอาชิบหายแล้ว
โอ้หน้าม้านี่ว่ะไอ้พวกนี้
อะไรอ่ะ
ดูเสื้อด้วยดูเสื้อด้วย
เออเสื้อทีมงานเดียวกัน
ทีมอะไร
จับจริงไม่จับจริง
ทีนี้
ไอ้ยัง
ออกไก่แล้วออกไก่แล้วทีนี้
ออกไก่เองผมไม่ได้ทำอะไรออกไก่
แต่ก่อนแต่ก่อนหน้าม้านี่ว่ะอย่างเงี้ยแต่ก่อนเล่นน่ะ
ไอ้น้อง
วันนี้หน้าหมา
มันเชื่อใจได้แล้วก็มาถามให้มันรู้เรื่อง
เออ
จะกวกตัววาวุ่นไปหมดแล้วตอนนี้
ใครปวดแล้วป่ะ
ก่อนหน้าหน้าม้านี่ว่ะ นี่มาออกไก่แล้วทีนี้ พอจะเอาจริงจังต้องมาถามนะว่าจริงหรือเปล่า
แล้วคนก็นั่งกันฮึบเลยนะ
เอ้าโอ้โหแต่ลูกเสิร์ฟครับชาตรี
หน้ากล้องด้วยหน้าเฟรมด้วยไลฟ์สดด้วย
จับจริงหรือเปล่ายังไง
ตายแล้ว
สรุปแล้วจับจริงไหมเนี่ยจะได้เล่นถูกฝั่ง
ไปจับจริงดิ
เออเอาไปไหน
สองฝั่ง
เออผมจะได้เล่นถูกฝั่ง
ต่อสองหนึ่งด้วยนะเมื่อกี้
อันตรายมากแน่นอนเลย
ไม่ผมจะเล่น
ขนาด
โอ้หยอดไม่เนียนครับ
เอาฝั่งนู้นต่อสองหนึ่งด้วยนะ
เดี๋ยวไอ้น้องมันเป็นทุกอย่างนี่หว่าเฮ้ย
อันตรายแน่นอนขนาดขนาดลูก
ไปเท่าไหร่แล้วครับฝั่งนี้
ออกไหนล่ะ
เป็นทุกอย่าง
กูยังเอาฝั่งนู้นต่อสองหนึ่งเลยคิดอะไรมาก ไก่มันสู้
แต้มเท่าไหร่แล้วยูแต้มเท่าไหร่แล้ว เก้าต่อห้าครับ
สามลูกมองเห็นเลยว่าออกไหน
ไปครับล่าซ้ายครับชาตรี แปรโอ้จะแปรกินครับ เอ้ยสิบต่อห้าครับ สิบต่อห้าครับ เอาหลงคืนครับ ขึ้นแท่นนะครับ โน่ไทยประกันครับ เปิดไม่กินโน่ครับ แต้มเดียวเกมครับสิบเอ็ดต่อห้าครับ
มันเจ้าเลยเหรียญเจ้า
โอ้โหไม่ไปแล้วครับชาตรีก้าวขาไม่ออกแล้วครับ
มันเจ้าเหรียญฟังคุณเจ้า
แต่ก่อนมิตรนามาใส่กันบันนี้เพราะเสียเอาอีหลีก็ต้องมาถามตัวมั่นใจว่าเสียเอากันอีหลีบ่ <laughs> ตายเลย
เจอไป
ห้าต่อสิบเอ็ดครับ
ปกติทั้งทีบอล
มาครับ เซหน่อยนึงไม่ทัน
พากันหลบทำไม เดี๋ยวที่หลังอีกถ้าถ้าหลบอีกนะเดี๋ยวได้จับตะกร้อแล้วโยนใส่หัวเลยนะถ้าหลบอีก
หลบใส่ที่เติมอ่ะอุ้มเวลาลูกมาหลบ
เออถ้าหลบปุ๊บพี่จับตะกร้อได้โยนใส่หัวอุ้มก่อนเลย
มาครับลูกเสิร์ฟยังไงโอ้โน่ไป เอาทำให้ข้ามเองครับ เอ้าทำไมผมไปไม่ไม่มีขายป่ะ
เออห่วงเลย
เพิ่งจะมา เพิ่งจะเอามา ผมลงไปไม่มี
โอ้ยังคือเนี่ย แบบนี้เขาชนะบางสนุกมันจะไล่ขนาดเลย
ก็นั่นตัว
ล็อกได้ครับ
เยี่ยมกับเจเยี่ยม เอ๊ตีตีเรา ลอง
ตายเลย
นี่ทำไงอ่ะ
เออ
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าน้องไม่ตีกับตีตายเลย
ตาย
เลยจะเล่นฝั่งไหน คุยกันก่อนที่ เอาจับจริงไม่จับจริงเออ
โอ้ยลูกเสิร์ฟครับ
แกระแวงเองว่าผมจับไม่จับผมจับจริงเลย
เตะกันนะบอกเลยนะบอกผมด้วย
เจ็ดเก ออกไกลวะ
การพนันไม่ใช่ผมพูดให้อายเลย ก็บ้าหรือเปล่าจริงหรือเปล่า โอ้ย ฉันเล่นเงิน ฉันเล่นเงินกูด่าพ่อคนนี้
ยังไม่เกมครับ
สี่หน้าหน้าไม่ได้เมื่อกี้ บอกว่ายกเลิกเลยขานอกอ่ะ โอ้บอกโอ้จับจริงหรือเปล่า ถามว่าจับจริงหรือเปล่า เขาเล่นกันเป็นแสน
ไอ้อุ้มเนี่ยไอ้อุ้มนี่ถ้าพาทำไปยังอย่างไม่ดี ยังอย่างมันจะหาทำ
ดังพูดออกกล้องเลยผม
พยายามเก็บกดอะไรวะ
แฟร์
แต่เป่าหูอะไรนะพอเป่าหูพูด
กันเนี่ย ก็ได้ยินคำนี้แม่งเลย
ไม่ใช่เขาเห็นเสื้อไงใส่มาเหมือนกัน
ใครเป่าหูวันแล้วเนี่ยขึ้นเลยใช่ไหม
เกี่ยวได้ครับลากเข้าไป
ใช่ผมเล่นชื่อตรงอยู่แล้วออกแพ้จริงชนะจริงมองก่อนมองก่อนใช่ว่าเล่นจริงหรือเปล่า
เอายังอยู่ครับยังไม่เกมครับ
ถ้าผมถ้าผมเล่นฝั่งนู้นผมจะเสียความรู้สึกไหมเล่นจริงหรือเปล่า โรคจิตหรือเปล่าวะเล่นการพนันจับกันแล้วว่าเล่น
เขาจ่ายตังค์เอาไปแล้วชิบหาย
เข้าใจดีนะผมไม่ได้เล่นตังค์
โอ้โหเสิร์ฟเสียหมดเลยครับสามทีครับ
ใช่มันมันบาป
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
แสดงว่าแต่ก่อนมันเป็นแบบนี้
ให้แกแกไปเก็บเลย
โทรคุยกัน
ไปเก็บเลย
ส่งส่งไม่เสร็จก็ได้ไม่เสร็จไม่เสร็จก็ได้มา
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยมึง
มันออกไกลมันออกไกล เสียหมาหมด
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
ส่งไม่เสร็จก็ได้ดิ
หน้าขวาครับตักด้วยหลังเท้าครับโอ้โห
ใช่น้องครับ
ไม่ฟาวล์ครับ
ไม่เกมไม่เกมให้แก ให้เกมไปเกมอะไรเอาไหมเร็วๆไม่เกมนะ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ มาครับชาตรี เกมครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟเอาโน่ไทยประกันไม่ลงครับ เรียกว่ามีลูกเสิร์ฟดีๆครับพอถึงเวลากดดันครับเสิร์ฟไม่ได้ครับชาตรีครับ ได้ไปเจ็ดแต้มครับชาตรีเทวรักษ์ครับแพ้ให้กับโน่ไทยประกันครับ
เดี๋ยวมันคือสั่งนี่
รถติดได้ไหม